ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ ย้อนกลับไปเมื่อ 40 ปีก่อน ณ หมู่บ้านดงดอกจานอันห่างไกล ที่หมู่บ้านแห่งนี้ เคยมีเรื่องเล่าของศาลผีโพง ที่ตั้งอยู่ใต้ต้นดอกจานกลางทุ่งนา จนเป็นที่หวาดผวาของชาวบ้านไปตามๆกัน คืนหนึ่ง ได้มีคนพบเห็นดวงไฟสีเขียวประหลาด ลอยออกมาจากศาลเพียงตาใต้ต้นดอกจาน ที่ยืนตระหง่านอยู่กลางทุ่งนา ชาวบ้านเชื่อกันว่า มันคือผีโพง ที่จะออกมาสิงสู่คนที่เลี้ยงมัน และใช้ร่างกายนั้น ออกหากินในทุกคืนวันโกนวันพระ ซึ่งค่ำคืนที่ผ่านมานี้ ชาวบ้านที่ออกไปจับกบจับเขียด เมื่อได้เห็นดวงไฟผีโพงเข้า ก็พากันหวาดกลัว รีบนำข่าวมาแจ้งตายง ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน เพื่อให้ช่วยจัดการกับเรื่องนี้ ผีโพงมันไม่ทำอะไรคนหรอก คนก็อยู่ส่วนคน ผีก็อยู่ส่วนผี ถ้าพวกเองกลัวก็อย่าไปแถวนั้นสิวะ แต่ปล่อยไว้แบบนี้จะดีเหรอ เกิดวันดีคืนดี มีคนถูกมันทำร้ายขึ้นมา ผู้ใหญ่จะทำยังไงล่ะ พวกเองไม่ต้องตื่นตูมไป ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ข้าจะจัดการเอง ตายงพูดตัดบท และพยายามบอกชาวบ้านไม่ให้พากันแตกตื่น ผิดกับไอ้บุญ เด็กหนุ่มที่ยืนฟังมาตั้งแต่ต้น และเกิดอยากรู้อยากเห็นขึ้นมา ด้วยความที่เป็นคนชอบเรื่องผีสางอยู่แล้ว ไอ้บุญจึงตัดสินใจว่าจะไปดูให้เห็นกับตาตัวเอง คืนนั้น สายฝนที่เทลงมาอย่างหนักตั้งแต่หัวค่ำเริ่มซาลงจนเหลือเพียงเม็ดฝน ที่ตกลงมาปล่อยๆ เสียงกบเขียดที่ออกมาเล่นน้ำฝน พากันร้องดังระงมไปทั่วทุ่ง ท่ามกลางบรรยากาศที่ชื้นแฉะและเย็นยะเยือก ไอ้บุญได้บอกกับนางฟักผู้เป็นแม่ว่าตนนั้นจะออกไปหากบ เขาได้เดินลัดเลาะไปตามคันนา ท่ามกลางเสียงฟ้าร้องที่ดังเป็นระยะ มุ่งหน้าไปยังศาลใต้ต้นดอกจานอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ เมื่อใกล้ถึง บุญก็ชะงักฝีเท้า ก่อนจะรีบลงไปนั่งหลบอยู่ข้างคันนา เมื่อเห็นดวงไฟสีเขียว ลอยออกมาจากศาลเพียงตานั้นจริงๆ เขาค่อยๆโผล่หัวขึ้นมา มองดูอย่างลุ้นระทึก ก่อนจะเห็นว่าดวงไฟนั้น ลอยข้ามทุ่งนา ตรงไปยังบ้านของยายแดง ก่อนที่มันจะหายเข้าไปทางหน้าต่าง บุญที่เห็นอย่างนั้น ก็รีบวิ่งไปดูที่ศาล ก่อนจะพบกับซากกบเขียด ที่นอนแผ่หงายท้องไร้เครื่องใน ตัวเหี่ยวแห้งราวกับถูกดูดกินภายในไปจนหมดสิ้น ไม่รอช้า เขารีบวิ่งไปที่บ้านของยายแดง ก่อนจะเข้าไปแอบในดงกล้วย เพื่อสุ่มดูให้แน่ใจ ทันใดนั้น บุญก็เห็นยายแดงหมอตำแยประจำหมู่บ้าน เดินลงบันไดมาด้วยลักษณะที่ผิดมนุษย์ มีแสงสีเขียวเปล่งออกมาจากทางจมูกและปาก บุญถึงกับอ้าปากคา เมื่อเห็นว่ายายแดง กำลังนั่งจับกบเขียดอยู่ตามพื้นกัดกินอย่างอร็ดอร่อย เขาเผลออุทานออกมาด้วยความตกใจ ทำให้ผีโพงยายแดงรู้ตัวหันขวับจ้องเขม็งมาที่เขา ด้วยความตกใจกลัวบุญจึงรีบวิ่งหนีเตลิดกลับบ้านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อกลับมาถึงบ้าน เด็กหนุ่มก็คิดว่าตนเองนั้นปลอดภัยแล้ว จึงได้เล่าเรื่องที่เจอมาให้ผู้เป็นแม่ฟัง ซึ่งนางฟักก็มีทีท่าตกใจเป็นอย่างมาก แม้จะยังไม่ค่อยเชื่อคำของลูกชายมากนัก แต่เมื่อดูจากสีหน้าที่ตื่นกลัวของบุญแล้ว ก็คิดว่าลูกชาย คงไปเจออะไรบางอย่างมาแน่ เธอจึงบอกให้บุญรีบปิดบ้านแต่โดยเร็ว แต่ผีโพงนั้น มันสามารถรับรู้ได้ ว่าใครที่เป็นคนเปิดโปงความลับของมัน ผีโพงยายแดงเดินถือก้านกล้วยมายังบ้านของบุญ ซึ่งในจังหวะนั้นเอง ที่บุญกำลังเอื้อมมือจะไปปิดหน้าต่าง เขาก็เห็นว่าผีโพง มันมายืนจ้องเขม็งอยู่ด้านล่างด้วยสายตาที่อาฆาต มันได้โยนก้านกล้วยข้ามหลังคาบ้านของเขาเพื่อทำการสาปแช่ง
กูขอสาปแช่ง ให้ครอบครัวมึงมีแต่ความวิบัติ มีอันเป็นไปใน3 วัน 7 วัน
สิ้นคำ มันก็ส่งเสียงหัวเราะดังระงม จนบุญที่ได้ยินนั้นกลัวสุดขีด รีบปิดหน้าต่างวิ่งมานอนคลุมโปงตัวสั่น รุ่งสาง บุญที่ไม่อาจข่มตาหลับลงได้ ก็เกิดผิดสังเกต เมื่อเห็นว่าแม่ของตนนั้นไม่ยอมตื่นเสียที เขาได้ตัดสินใจเดินเข้าไปปลุก แต่แล้ว บุญกลับพบว่าแม่ของเขา นอนตัวแข็งทื่อกลายเป็นศพไปแล้ว เขาเสียใจเป็นอย่างมาก ได้แต่กอดศพของผู้เป็นแม่ พร้อมกับร้องไห้โฮออกมาด้วยความเสียใจ วันนั้น ศพของนางฟักได้ถูกนำมาไว้ที่วัด โดยมีชาวบ้าน พากันแห่มาด้วยความแตกตื่น หลังจากได้รู้ความจริงจากปากของบุญ ว่าคนที่เป็นผีโพงก็คือยายแดงหมอตำแยประจำหมู่บ้าน ซึ่งก็มีหลายคนที่เคารพนับถือยายแดงมานมนาน จนไม่เชื่อคำพูดของเด็กอย่างบุญเลยแม้แต่นิด เพราะเห็นว่ายายแดงนั้น อยู่แต่ในศีลในธรรมเสมอมา เป็นเพราะความอยากรู้อยากเห็นของเอ็งแท้ๆไอ้บุญเอ้ย เอ็งกับแม่ถึงได้ถูกผีโพงสาปแช่งเขาให้ ผมจะทำยังไงดีผู้ใหญ่ คนต่อไปที่ตายต้องเป็นผมแน่ๆ เอาพ่อผู้ใหญ่พูดแบบนี้ก็แสดงว่ายายแดงแกเป็นผีโพงจริงๆนะสิ เออข้ารู้มาตั้งนานแล้ว ชาวบ้านมองหน้ากันด้วยความงุนงงกับคำพูดของตายง ก่อนที่แกจะยอมเล่าความลับที่ปิดบังมาแสนนาน ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้ว วันนั้นตายง ได้ออกไปส่องกบเขียดเหมือนชาวบ้านคนอื่นๆและได้เห็นดวงไฟสีเขียว ลอยออกมาจากศาล ก่อนจะหายเข้าไปในบ้านของยายแดง พอวิ่งไปดู แกก็เห็นยายแดงที่กลายเป็นผีโพง เดินลงมาไล่จับกบเขียดกินต่อหน้าต่อตาของแก ซึ่งในตอนนั้น ยายแดงก็หันมาเห็นแกแอบดูอยู่ แม้จะหวาดกลัว แต่ตายงก็รับปากว่าจะไม่แพร่งพรายความลับนี้แก่ใคร เพราะยายแดง แกเป็นหมอตำแยที่เคยช่วยทำคลอดและช่วยชีวิตเมียกับลูกของตายงเอาไว้ หลังจากวันนั้น แกก็ได้รู้ความจริง ว่าศาลที่ตั้งอยู่คือศาลผีโพง ที่ครอบครัวยายแดงแกเลี้ยงเอาไว้เฝ้าท้องไร่ท้องนา และถูกสืบทอดทายาทมาจากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงยายแดงที่เป็นรุ่นสุดท้าย ตายงที่รู้แบบนั้น ก็รู้สึกสงสารยายแดง จึงรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด ข้าเห็นว่ายายแดงไม่ได้มีพิษภัยอะไรก็เลยไม่ได้บอกพวกเอง แต่ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วข้าคงปล่อยไว้ไม่ได้ ตายงกล่าวขอโทษชาวบ้านทุกคน ที่ปกปิดความลับนี้จนเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น แกหันไปสั่งลูกน้องให้เตรียมระดมคนให้พร้อม คืนนี้แกจะพาไปที่ศาลผีโพงยายแดง เมื่อถึงเวลา ตายงก็ได้เดินนำกลุ่มชายฉกรรจ์มายังศาลผีโพง โดยที่ไอ้บุญก็ตามมาด้วย เมื่อมาถึง ตายงก็ได้สั่งให้เผาศาลผีโพงนี้ทิ้งเสีย
พวกมึงอย่ามายุ่งเรื่องของกู
เสียงแหบแห้งที่ดังมาจากทางด้านหลัง ทำให้ทุกคนหันไปมอง ก่อนจะต้องผงาดตกใจ เมื่อเห็นผีโพงใหญ่แดง ยืนจ้องเขม็งมาที่พวกเขา พอเถอะยายแดงอย่าก่อกรรมเพิ่มเลย
กูไม่ใช่อีแดง มึง กูจะเอาร่างมึงมาเป็นของกู
ว่าจบ ผีร้ายก็กระโจนเข้าคร่อมร่างของบุญพร้อมกับบีบคอแน่น มันพยายามจะถ่มน้ำลายใส่ปากของบุญ เพื่อสืบทอดทายาทก่อนที่มันจะตาย เสียงปืนดังสนั่น ก่อนที่ลูกกระสุน จะพุ่งทะลุร่างของผีโพงจนมันร้องลั่น บุญที่สบโอกาส ก็ใช้แรงเฮือกสุดท้าย ถีบร่างของผีร้ายออกไป ก่อนจะลุกขึ้นมาแอบอยู่หลังตายงด้วยความหวาดกลัว เผาศาลมันเร็ว สิ้นคำสั่ง ครบเพลิงก็ถูกโยนไปที่ศาลผีโพงจนไฟลุกท่วม ทันใดนั้น ร่างของผีร้าย ก็มีเปลวเพลิงลุกโชนขึ้นมา ราวกับว่ามันจะมอดไหม้ไปพร้อมศาล ทันใดนั้น ดวงไฟสีเขียว ก็ได้ลอยออกมาจากร่างของยายแดง ก่อนที่มันจะแตกสลายหายไปในที่สุด ร่างของยายแดงเมื่อครู่ บัดนี้ ได้กลายเป็นซากศพที่แห้งเหี่ยว ราวกับถูกผีโพงที่สิงอยู่ ดูดกินภายในไปจนหมดสิ้น เมื่อทุกอย่างสิ้นสุดลง ตายงก็ได้พาบุญ ไปให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ เพื่อปัดเป่าคำสาปแช่งของผีโพง ที่ยายแดงได้เคยแช่งเอาไว้ นับแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านดอนดอกจานแห่งนี้ ก็ไม่ได้พบเจอดวงไฟผีโพงอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง ศาลผีโพง หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ